กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอรถกระบะมือสองหล่อๆจัดทรงลงล้อ ล้อแม็กเวลค่ะ ขอบ สิบแปด ยังหล่อเลยนะคะ ขับดีด้วยค่ะ สภาพสีก็ดูฉ่ำเงานะคะ Isuzu D-Max เอส เอ็กซ์ รถปี ศูนย์สี่ ในโฉมปี ศูนย์ห้า เครื่องดี สีสวย ภายในสะอาด แม็กสวย มีค้ำหลัง ลักษณะตามรูปเลยนะคะ เครื่องยนต์มีเทอร์โบค่ะ อัตราการเร่งดีขับขี่ได้สบาย กระจกขึ้นลงเป็นมือหมุนค่ะ เบาะไม่ขาดนะคะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจทักตามเบอร์โทรใต้คลิปเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากผู้ขาย คุยนัดหมายด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน อยากแนะนำให้ไปดูรถก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ